Oh, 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 oh. Puzzle pieces falling to the floor. Try to fit together, but every time we try, we fall apart. Ooh, try to run away, but I don't know what to do. Yeah, 'cause we keep falling in love, falling in love. I try to quit my heart, just can't get enough, can't get enough. With all these issues, we keep falling in love, falling in love. I'm begging you to hold me, even if it hurts me. Waiting for the day to turn to night. Lose our inhibitions. How come feeling wrong can feel so right? Ooh, try to run away, but I don't know what to do. Yeah, 'cause we keep falling in love, falling in love. I try to quit my heart, just can't get enough, can't get enough. With all these issues, we keep falling in love, falling in love. I'm begging you to hold me, even if it hurts me. We keep falling in love, falling in love. 'Cause we keep falling in love, falling in love. I try to quit my heart, just can't get enough, can't get enough. With all these issues, we keep falling in love, falling in love. I'm begging you to hold me, even if it hurts me. 'Cause we keep falling in love, falling in love. I try to quit my heart, just can't get enough, can't get enough. With all these issues, we keep falling in love, falling in love. I'm begging you to hold me, even if it hurts me. Oh, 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 oh.
ครับคันนี้เป็น รถกระบะแคป dmax นะครับ เป็นชุดโปรโมชั่นนะครับ ยอดนิยมเลยครับ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ จี ที เอ็กซ์ นะครับ พลังเสียงนั้นโอ้โหนะครับ นี่คอนเสิร์ตขนาดย่อมย่อมเลยครับ เบสรุนแรงมากนะครับ นุ่มลึกนะครับ ตัวนี้ได้รับความนิยมสูงมากๆเลย Power Amp ขับเสียงกลางนะครับ ฝั่งโน้นเลย สองร้อยจุดสี่ จี ที เอ็กซ์ ขับลำโพงขนาดสิบนิ้วนะครับ เปิดหน้าดอกที่ปลายประตูสวยงามกันเลยนะครับ ส่วน tweeter นะครับ ก็ทำการหล่อที่ปลายประตูปรับมุมองศานะครับ ให้การฟังท้ายรถนั้นยอดเยี่ยมเลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นการปรับจูนด้วยระบบ ดี เอส พี นะครับ ที่เป็นโลโก้ตัวแดงๆนี่คือ ดี เอส พี Grohon นะครับ สี่ศูนย์หก หน้าจอ ดี เอส พี อยู่ตรงนี้นะครับ สวิตช์แล้วก็อ่า วัดโวลต์นะครับ ตัวนี้เป็น capa นะครับ แล้วก็ แอมป์ขับ sub นะครับ สองพันห้าร้อยจุดหนึ่ง ดี จาก จี ที เอ็กซ์ นะครับ สิบสอง นิ้ว จี ที เอ็กซ์ นะครับ ในตู้ชนิด bandpass นะครับให้เบสแน่นๆหนึบทรงพลังนะครับ ผมลวดลายสวยงามสุดๆเลย งานติดตั้งนะครับ มีความสวยงามลงตัวมากๆนะครับ ทุกมุมนะครับ แข็งแรงแน่นหนานะครับ แบตเตอรี่อยู่หน้ารถเลยนี่เลยครับ แบตเตอรี่ของบอสชุดฟิลนะสวยงามมากเลยนะครับมีใช้ switching เสียบไฟบ้านไม่ต้องสตาร์ทรถนะครับ ชุดนี้โปรโมชั่น ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคาพร้อมติดตั้งสนใจนะครับ ในเรื่องของเครื่องเสียงในสไตล์ SQL นะครับ เรียกว่าเสียงดังนั้นต้องเพราะด้วยคำว่าเพราะมีหลายเลเวลนะครับ ของเรานั้นเป็นร้านลำดับต้นๆของเมืองไทยนะครับ ที่มีความเชี่ยวชาญมากเลยครับ ในเรื่องของการติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ในตระกูล SQL นะครับ อันนี้เราก็มืดดึกกันพอสมควรวันนี้ปล่อยรถไปหลายคันแล้วนะครับ ก็มีรถคันอื่นๆที่กำลังทำกันอยู่นะครับ อันนี้คันนี้เตรียมทำไปแข่งสนามเอมม่านะครับ ชิงแชมป์เอเชียนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม